สวัสดีครับคุณผู้ชมมันเจ Back สตูดิโอแล้ววันนี้ผมจะมา ดูคลังรองเท้าผมนะครับ นี่อยู่ในกล่องนี้เลยคุณผู้ชม เนี่ยกล่องนี้ผมผ่อนมาแต่ละคู่โคตรยากเลยคุณผู้ชมหลักหมื่นเท่านั้น จริงๆนะคุณผู้ชมเชื่อใจผมไหม นี่ เอาอันนี้คู่สองคู่นู้นไม่เกี่ยวครับนู้น นี่เดี๋ยววะนี่คนนั้นรองเท้าวิ่งคนนี้นู้นเป็น ไนกี้รองเท้าวิ่งครับ อันนี้ก็เป็นรองเท้า ดำธรรมดานะครับ นี่ เนาะก็ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชม นี่ผมก็จะมีอะไรโชว์ด้วย ผม เพิ่งมาจับ ตัวนี้มานะครับ นี่ไม่ได้อวดไม่ได้โชว์นะก็คือทำคลิปของผมปกตินะ รู้ไหมอะไร รู้ไหมอะไร นี่โรบินสันนะครับ ผมจัดมาที่โรบินสันจากช็อปเลยนะ นี่คุณผู้ชม ป้ายยังอยู่ ผมใส่เอว30นะครับ ผมได้มาราคามาที่ เอาจริงไม่หลอกกัน ผมได้มาราคา 1,323 บาท ผมซื้อวันที่10นะ คลิปนี้อัดวันที่14เอ้ย13วันนี้วันที่13นะครับ นี่ผมจัดมาวันที่10นะครับ ผ่านมากี่วันล่ะ ผมวันที่10ตรงกับวันเสาร์เพราะวันนี้เดือนกันยานะครับผม นี่ จัดมานี่ป้ายยังอยู่นะ ผมยังไม่แกะนะ ผมลองใส่อยู่รอบหนึ่งนี่ สนใจติดต่อผมได้นะครับ ผมขาย 1,500 พอ เดี๋ยวแป๊บนึงของเยอะจริงๆ เดี๋ยวแป๊บ อะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ วางไว้ดีๆนี่สำหรับใครไม่เชื่อนะครับผู้ชมนี่ไง ป้ายที่ผมไปจัดมาเห็นปะ เดี๋ยวผม ให้ดูเลย โฟกัสสิ โฟกัสนี่โฟกัสตัวนี้ จะโฟกัสหน้าผมสิ เห็นปะเห็นปะ ผมก็ไม่เห็นแล้วกันลองดูดีที อ่ะผมให้ดูแล้วกันนี่ผม นี่ จาก ราคาเต็ม มันเขียนว่าเกงยีนผู้ชายจากราคาเต็ม 1,890 ลดเหลือ 1,323 ลดไป 567 บาท โปรดเก็บไว้เพื่อการแสดงขอเปลี่ยนสินค้าภายใน 14 วัน ก็คือผมได้วันที่ 10 10 10วันเสาร์ 10 11 12 13 ก็คือตอนนี้คือ เราได้มา 4 วันแล้วนะครับผู้ชม ก็คือเหลืออีก 10 วันเราไปเปลี่ยนได้ นี่ไง มันระบุไว้ตรงนี้ นี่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  เนี่ย ผมไม่เห็นนะ เนี่ย ไอ้ตรง บน QR code ก่อน QR code นะครับ ถามว่าผมไปเปลี่ยนนะ ผมก็จะไปเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นเอว30ก็คือในนี้30แต่ว่าเปลี่ยนให้มัน ยังไงก็ไม่ก็ใส่ได้นะแต่ว่าขามันยาวไง ตัดได้นะคุณผู้ชม ตัดได้เนาะโอเค ก็คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ แค่มา โชว์เฉยๆก็คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย